สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง โค้งสุดท้ายพ่อจ่านายเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันนี่พอเพิ่นมาวิเคราะห์แนวทาง เลขหกตัวพอเด้อค่ะ เพิ่นแบ่ง เลขหกตัวก็คือ แถวบนสามแถวล่างสามค่ะท่านผู้ชม พอเพิ่นว่าเลขต้องมา หนึ่งกับห้าค่ะ เพิ่นเน้นหนึ่งกับห้าให้ค่ะ บนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ถ้าหนึ่งมาได้สามคู่งวดว่าหันพอว่า ได้หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเข้าหนึ่งหกให้บนล่องล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ ก็ถือว่าเพิ่นวิเคราะห์แม่นอยู่ค่ะ แต่ว่า เอ่อ บนลงล่างค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาคลิปนี้พอจะมาวิเคราะห์ให้น้ำเชียกับ เอฟ ซี แล้วค่ะท่านผู้ชม เลขหกโตพอค่ะท่านผู้ชมมาครบบนแต่ว่า มัน เดินลางดีดีค่ะท่านผู้ชม งวดนี้สี่ งวดนี้ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปดค่ะ ขอบคุณแนวทางพอเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพอกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ น้ำเชียร์ก้าวมาเชียร์
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม
พ่อโอ้พ่อก็นอนดึกอยู่ตัวนี้พ่อ
ครับ ก็ ช่วงนี้ก็ มันก็ งานยุ่งจักหน่อยพ่อก็โอ้ก็มีโอกาสได้เบิ่งคลิปเบิ่งของเซียนอาจารย์
ค่ะ
พอมีเวลาเลย
ก็ย้อนพ่อเงียบค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ยุ่งนำ ยุ่งยากกับงานเลย
ค่ะ
แต่นี่ล่ะ เฮ็ดตกแต่งบ้านให้ลูกก็ เฮ็ดจั่งใดเนาะบ่เฮ็ดก็บ่ได้ก็ลูก ก็ว่าบ่ให้ผู้ใดเฮ็ดให้ตาเฮ็ดให้ตาเฮ็ดก็เอาเฮ็ดก็เฮ็ดซั่นดอก
ค่ะ
บ่เสียใจสร้าง
เสียใจพ่อเจ้าของเนาะพ่อเนาะ
อ่าเสียใจพ่อเจ้าของเพราะว่าพ่อเจ้าของเป็นสร้างว่าซั่นว่าบ่บ่บ่เสียใจผู้ใดว่าซั่น
ค่ะ
อ่าโค้งสุดท้าย
ค่ะ
เลขบนเลขล่างให้เลย
ค่ะ แต่ว่าพ่อน้ำเชี่ยขออัน
ครับ ครับผม
อันพ่อวิเคราะห์เลขหกโตพ่อก่อนเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะ งวดว่าหันนี่พ่อแบ่งแถวบนสามแถวล่างสาม
อ่า ครับผมครับผมจัดให้เลยครับ
เอาเลยพ่อบาดเนี่ย
อ่า อ่าอ่าคลิปแรกพ่อลงไปเลขเอ่อมาครบบนพ่อศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ
อ่าพ่อก็ได้จัดไป เป็นเลขเด่นห้าเจ็ดห้าเจ็ดแปดไปแถวแถวบน
ห้าเจ็ดแปดค่ะ
ข้างล่างศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หกค่ะ
เน้นเน้นสี่กับหกอยู่เป็นหลักหน่วย
เน้นสี่กับหกค่ะ
ครับเน้นสี่ศูนย์สี่หกเป็นหลักหน่วย
ค่ะ
อ่าเลขวิ่งก็คือวิ่งห้ากับหกเน้นไปที่หก
อ๋อเน้นเน้นห้ากับหกติพ่อ
ครับเลขวิ่งครับเลขวิ่ง
ค่ะ
ห้ากับหก
เอาถ้าหามาพ่อว่าสิไปจั่งใดพ่อ
อ่า อ่าจับคู่
ค่ะ
จับคู่ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าสี่
ห้าสี่
ห้าหก
ห้าหก
ถ้าเจ็ดมากอะเจ็ดศูนย์
ค่ะ
เจ็ดสี่
เจ็ดศูนย์เจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหก
ถ้าแปดมากก็คือแปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดสี่
แปดสี่
แปดหก
แปดหก
บาทนี้ตัวระวังคือ ศูนย์สี่สี่ศูนย์
เดี๋ยวนะพ่อ
ตัวระวัง
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับผม อันละครับพ่อที่เน้นให้สามสี่คู่ที่บาทนี้
ค่ะ
ห้าหก
ห้าหก
เจ็ดสี่
เจ็ดสี่
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
เจ็ดหก แปดหก
แปดหก
สามตัวพ่อที่เปิดพ่อจับให้พ่อที่แต่ว่าพ่อที่วางหลักร้อยให้คือแปดกับเก้าไม้เห็นหนึ่งตัว
ค่ะ
เน้นไปที่เก้า
แปดกับเก้า
ครับหลักร้อยครับหลักร้อย
หลักร้อย
ให้ เอฟ ซี จับที่เอาเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นจับที่เอาตามที่พ่อเน้นให้นี่ล่ะ
ค่ะ เอานี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
คิดว่าเลข บ่บ่ เอฟ ซี บ่ต้องไปไปไปสนดับนะครับ บอก เอฟ ซี เลยว่าบ่ต้องไปสนดับเพราะมันเป็นเลขงวด ต้นปี
ค่ะ
มันเพิ่นเทียนอัน อันอาจารย์ใหญ่เพิ่นอาจจะดับอยู่บ่อยู่ก็เป็นเรื่องของของสูตรเพิ่นเนาะ
ค่ะ
เฮาก็ว่าไปตามสูตร คือว่าบนนี่ก็พ่อก็มั่นใจอยู่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะแต่ว่าพ่อมั่นใจเลขล่างบน
อืม
คือว่า เลขวิ่งพ่อเนี่ยหากับหกนี่หมาเห็นหนึ่งตัวแน่นอนพ่อเน้นไปที่หกเลยหกตรงมาเห็นงวดนี่ถ้าว่ามันจิตไปจิตกับตัวใด
ค่ะ
ต้นละ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอาแต่ว่า ห้ากับหกนี่ เน้นไปที่หก มาแน่นอนหก
บนบ่พ่อ
ข้างบนครับ
อืมเพิ่นมักเพิ่นมักหกค่ะท่านผู้ชม
ครับหกไม้เห็นแน่นอน แต่มันสิไปอยู่หลักใดก็บ่ว่าแต่ว่าสูตรมันมาเป็นหลักหน่วยล่ะหก
ค่ะ ค่ะ ล่างละพ่อบัดนี้
ก็ ล่างบัดนี้ล่าง อ่าคลิปแรกพอปล่อยไปแปดอ่า สี่กับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
หลักหน่วยคือ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี จับเลยคันว่ามักตัวใดก็เอามาใส่ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
เป็นหลักหน่วยอย่างเดียวแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
แปดเก้าศูนย์หนึ่งสูตรนี้เพิ่นแกะกล่องเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ อ่าแกะกล่องอ่าสูตรนี้เป็นสูตรแกะกล่องใหม่เอี่ยมเลย
ค่ะ
อันนี้พ่อที่จับคู่ให้แค่สี่คู่
ค่ะ
สามแปด
สามแปด
สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
อันเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่คือกลับตัวได้ครับตัวอื่นไม่ต้องไปกลับตัวเลยแต่ว่าสำหรับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ต้องกลับตัว
อืม ค่ะ
ถ้าออกหนึ่งเก้าก็ได้เก้าหนึ่งก็ได้แต่ว่าพ่อที่เน้นให้แค่สองคู่ก็คือสามหนึ่งกับสี่หนึ่ง
ค่ะ สามหนึ่งกับสี่หนึ่งพลมักหนึ่งลาง
ครับ เน้นเน้นเน้นอยู่สองสองหางแต่ว่าท่านผู้ใดสาย
ค่ะ
เอฟ ซี เพิ่นมักเก้าหนึ่งก็ต้องซื้อครับกับตัวน้ำเพราะว่ามันเป็น คือ มันมาได้ทั้งสิบหน่วยไหม
ค่ะ
เก้ากับหนึ่งเนี่ย แต่ว่าตันเน้นก็คือหนึ่งอยู่ท้ายล่ะงวดนี้แต่ว่ามันที่ออกประกอบกับตัวใดเท่าละ อันนี้คือมั่นใจมั่นใจเลขกลางมั่นใจครับ
อืม ค่ะ เพิ่นมักเลขลาง
แต่ว่าจำเป็นหลักหน่วยเนี่ยบ่ผิดแท้ การันตีได้เลยว่าบ่ผิดแปดเก้าศูนย์หนึ่งต้องมีให้เห็นอยู่หลักหน่วยแต่ว่าเฮาที่จับมาถือบ่หลักสิบ
หลักหน่วย
อันละ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นมักมักตัวใดก็ให้มันจับเสียเอา
แปดเก้าศูนย์หนึ่ง
ก็มันก็ไปตรงใจกับ สูตรของ อาจารย์บางท่านอยู่ละมันก็ ก็พิจารณาเอา
อืม
แต่ว่าสิให้ว่าออกคักๆนั่นบอกบ่ได้ถ้าว่า
<laughs>
ข้างล่างเลขล่างต้องติดละแปดเก้าศูนย์หนึ่งเลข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 หลักหน่วยอ่ะ
ค่ะ หลักหน่วย
ก็เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิมีแนวโน้มแนวโน้มมันก็สิคล้ายๆกันไปหมดนั่นแหละแต่ว่าอันนี้เป็นสูตรแกะกล่องมันก็คือว่า มันเดินมามันบ่ผิดแหม เลขบนนี่พ่อ ท้ายนี่พ่อมั่นใจอยู่
หก
แต่ว่าสิบนี่พ่อบ่มั่นใจ
อืม
ตัวตัวสิบนี่แต่ว่าท้ายนี่ทั้งใดก็ต้องติดหก
อืม
ให้พ่อมั่นใจดิเนี่ย
ค่ะ
บาดนี้มันมาตรงกับ ความฝันพ่ออยู่ก็คือ
อืม
รถหาย
นั่น ไปรถคันเก่าบ่พ่อ
แมนคันเก่าครับ
ป้ายทะเบียนรถหยังเฮือน้ำเสียก็ลืมห้าสี่สอง
สองห้าหกสี่
สองห้าหกสี่
หายสมุหายคักหายแน่หายหาบ่พ้อหายไปซื่อๆนี่ พ่อก็เลยไปไปเน้นห้าหกแต่ว่าหกสี่พ่อพ่อบ่บ่ได้เน้นให้ดอก
อืม อืม
คิดว่ามันสิออกอยู่ตรงกลางหาเสียหาจังไดก็บ่พ้อแต่ว่าก็ฝันคักฝันแน่อยู่เด้แต่ว่ามันก็
ค่ะ
คือว่าล่ะมันก็สิมันมันสิแม่นบ่แม่นเฮาก็บ่รู้เนาะมันก็จนตักฝัน
อืม
แต่ว่าพอซื้อได้ลอตเตอรี่สี่หกมาหลายเดี๋ยวนี้
สี่หกติพ่อ
แม่นสี่หกหกสี่พอได้มาหลายหลายใบ
อืมค่ะ
แต่ว่าพอบ่จับคู่ให้ดอกเพราะว่ามันมันมัน อ่าแถวเลขเด่นมันศูนย์สี่หกมันอยู่ข้างล่างเนาะแต่ว่ามันอาจจะวิ่งก็มาได้อยู่สี่หกหกสี่แต่ว่าพ่อก็
ค่ะ
ว่าจับเด็กเด่นไปห้าเจ็ดแปดแล้วก็ศูนย์สี่หกข้างล่าง
ค่ะ
มันก็ไอ้กล้วยกันเอาแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นมักเพิ่นก็สิมีหม่องมักอยู่ดอกให้เพิ่นพิจารณาเอา
เลขฝันเด้อค่ะเพิ่นฝันแม่นเด้อค่ะ
ฝันว่ารถหายบ่เคยบ่บ่บ่ฝันว่ารถหายจักเที่ยเด้มีแต่ว่ารถเป็นนั่นเป็นนี่เนาะได้แก้ข้าวแก้น้ำนั่นก็โอเคอยู่นี่รถหายแหม
อืม
หายไปซื่อๆหาบ่พ้อเมื่อหาบ่พ้อเอ้ารถ แต่ว่ามันให้โชคอยู่ในช่วงต้นต้นปีใหม่รถคันนี้ มันที่บอกตรงๆอยู่
ค่ะห้าหกนี่เนาะพ่อมาดู
มันออก มันออกมาหกมามันออกมาหมดปีแหม
ห้าหกแล้วก็มาห้าสองอีกเนาะพ่อ
แม่นห้าหกห้าสองแล้วก็หกสี่มันก็ออก
หกสี่ อืม
แล้วก็ฝันบางล่างล่าสุดก็ฝันว่ารถแล่นไปซื่อๆก็ออกห้าสองอีกเอา ออกอยู่แต่หม่องเก่ามันเป็นจังได๋สนุกมันงวดนี้มันที่ออกเลขท้าย แต่ว่าพ่อพ่อมักเลขห้าหกแต่นี้เพราะว่าเลขวิ่งพอได้
ค่ะ
ห้ากับหกแม่ห้ามันกอดข้อกันมาแต่นี้
อืม
แต่ต้องมาให้เห็นหนึ่งตัวละห้ากับหก
อืม
มันสิดับบ่ดับพอบ่สนใจแล้วล่ะแต่ว่าพอกันจัดไปแล้วล่ะ
ค่ะ
ให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณาเอาถ้าว่ามันก็คือความฝันเนาะมันก็บ่ได้ฝันเป็น ตุเป็นตะโดนๆมันก็ฝันทีหนึ่ง
บัดนี้แต่ว่าพ่อเลขกันวันหวยออกน้ำเสียถาคือเก่าเด้อ
ครับได้อยู่ครับแต่ว่าเพิ่นว่างวดนี้อาจจะเป็นเลขล่างเด้อเพิ่นว่าเพิ่นแยบๆมาอยู่
อื
เลขล่างเพิ่นว่าสิ
ม เอ้น้ำเสียสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแฮงสวัสดีค่ะ
ครับครับผมครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายค่ะโค้งสุดท้ายน้ำเชี่ยกับกองเชี่ยถาความฝันอยู่เด้
แม่น
เพิ่นเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ครับ
ถึงว่าจะเข้าสองงวดก็ โอ้มันตัวเดียวเนาะเฒ่า
แม่น
แปดเก้าหนึ่งหกนะ
ครับ
ค่ะออกตัวกลับค่ะท่านผู้ชม เอาเลขบนเลขล่างต้องติดเลขพอนะค่ะท่านผู้ชมโดยเฉพาะเลขล่างนี่ติด ทุกงวด นี่ค่ะ ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดเนาะ
ศูนย์สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ค่ะ เท่า
มาแล้วครับผม
<laughs> คือได้หลายจังหวัดเนี่ย
ครับ รักพี่เสียดายน้องว่าพ่อครับผม
ค่ะเพิ่นวิเคราะห์เลขหกโตวของเพิ่นนะคะท่านผู้ชมก็คือตัวนี้นี่
ครับ
งวดว่าหันเพิ่นวิเคราะห์ ถูกอยู่ค่ะแต่ว่ามันลงลางเนาะ
ครับผม
เพิ่นว่ามันเป็นเลขบนค่ะท่านผู้ชม ห้าหกเจ็ดแปดแถวบนเน้นหา
ห้า อ่า
โอ้ขอโทษค่ะห้าเจ็ดแปดค่ะ เน้นหาเนาะเถ่า
ครับ
แถวล่างศูนย์สี่หกเน้นหกค่ะ นี่ค่ะถ้าหามาพอว่า ไทย เอฟ ซี มักนะคะท่านผู้ชมไทย เอฟ ซี มักเพิ่นก็ เลือกให้ค่ะ ถ้ามักหาบนก็คือหาศูนย์หาสี่หาหก ค่ะ ถ้าเจ็ดมาเจ็ดศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดหกถ้าแปดมาแปดศูนย์แปดสี่แปดหกค่ะ เพิ่นมักหลักหกที่เถาหลักหน่วย
ครับ
แต่ว่าเพิ่นจะไปสู่พอสำเนียงกันบ่
แม่น
อืม เจ็ดสี่เพิ่นก็มักอยู่ค่ะแต่ว่าเพิ่นมัก จังได๋งวดนี้ หลักหน่วยบนต้องเป็นหกเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นมั่นใจเนาะเฒ่าตามสูตรเนาะ
ครับ
หลักร้อยพอเพิ่นให้แปดกับเก้าเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะอย่าอย่าไปเอาหมดเด้อค่ะเอาตัวเพิ่นเน้นก็ได้เนาะ
ครับผม
ค่ะ มันมันสิหลายไปค่ะท่านผู้ชม เลขล่างเด้อค่ะเลขล่างเพิ่นยังมั่นใจหลักหน่วยคือเก่าที่เฒ่า หลักหน่วยแกะกล่องเลยแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ค่ะสองตัวล่างโค้งสุดท้ายสามแปด สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง เน้นไปที่หลัก เพิ่นมักหลักหนึ่ง
ครับ
เอ่อ เลขบ่ต้องกลับก็คือ สี่หนึ่งกับสามหนึ่ง เก้าหนึ่งนี่เพิ่นว่ากลับได้เท่าเพราะว่าหลักหน่วยกอดกัน
ครับ อืม
ค่ะ นี่ตรงนี้ล่ะค่ะเก้ามาเชียร์เพิ่นมักค่ะท่านผู้ชมนี่
เลขฝัน
เท่าตั้งแต่พอเพิ่นคบเฮา บ่พลาดจักเที่ยกันเพิ่นฝันเกี่ยวรถเพิ่น
อยู่ในนี่ตลอดครับผม
อืม
หกสี่ก็ออกในนี่
แม่น
ห้าหกห้าห้าสองก็อยู่ในนี่เนาะเพิ่นฝันครับ
อืม อันนี้เพิ่นฝันว่ารถเสีย
โอ้
เพิ่นเพิ่นซื้อสี่หกคักเลยเดะเฒ่า
สี่หกหกสี่นี่ติ
อืม ก็มาเชียร์กันว่าสิไปซื้อสี่เก้ากับสี่หก
กลับหัวกลับนั่นกัน
มื้อนี้
ครับ
ค่ะ เอาคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมหกเอ้ยห้าคู่บน ผู้บนว่าหันเข่าศูนย์หกเนาะเถอะ
แม่น
ค่ะคลิปต่อไปวันนี้เจอกันกับผู้ใหญ่ใจดีหนึ่งสี่ห้าเนาะ
ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายพอค่ะ เพิ่นมาวิเคราะห์เลขหกโตเพิ่นนะค่ะท่านผู้ชม ค่ะแต่ว่าเพิ่นก็เน้นให้อยู่ดอกค่ะ เพิ่นก็เน้นให้อยู่โค้งสุดท้ายก่อนวันหวยออก พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุโขสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กะ ขายครีม
แม่นครับผม
ถ่ายคลิปเช่นเคยนะคะท่านผู้ชม
ครับ
ถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมของน้ำเชี่ย
ครับ
ให้ทักไลน์มาเบอร์ที่เก่ามาเชียบอกนะคะท่านผู้ชม
ครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหก ครับผม
ค่ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ศูนย์หกสอง สี่เก้าหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งหก ครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมครีมก็จะมีสบู่นะคะ
ครับ
เซรั่มค่ะครีมขมิ้นค่ะแล้วก็แป้งตลับนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะ แป้งตลับค่ะ เอ่อ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นครับผม
ค่ะ ผลตอบรับของสบู่ค่ะน้ำเชี่ยเอามาขายกะ ใกล้จะพอปีแล้ว
แม่นครับ
ไวมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ผลตอบรับสบู่นี่ ขายดีมากค่ะท่านผู้ชม ค่ะเพิ่นใส่ถือค่ะ เอ่อ อย่างต่ำนี่ ภาคหลังเนาะเฒ่า
ครับ
สี่ก้อนห้าก้อนค่ะ
แม่น
ขายดีมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ เซรั่มหน้าคือกันค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ เซรั่มหน้าบ่ให้หน้าเฮาเหี่ยวบ่ให้หน้าเฮาแห้งให้หน้าเต่งตึงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ว่าใส่ดีน้ำเชี่ยค่ะ เพราะว่าน้ำเชี่ยก็เบิ่งจาก แม่ เอฟ ซี ผู้เก่าสั่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะสั่งไปหลายมากค่ะท่านผู้ชม เอ่อ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นครีมขมิ้นค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ทาตอนกลางคืนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ทาตอนกลางคืนค่ะ ล้างหน้าแล้วแล้วก็ต่อด้วย เซรั่ม แล้วก็ต่อด้วยครีมขมิ้นนะคะท่านผู้ชมสำหรับยามมื้อคืน
ครับ แม่น ตอนกลางคืนครับผม
ค่ะยามมื้อเช้าเด้อค่ะท่านผู้ชมสบู่เซรั่มแล้วก็ ต่อด้วยครีมกันแดดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะครีมกันแดดค่ะ เอาไทย เอฟ ซี มีครีมกันแดดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม
ก็ใช้ดีจริงเด้อครับผมครับ
ค่ะ
บ่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนห่างไกลเนาะเพิ่นก็
ค่ะ
ทักเข้ามาเชียร์อยู่ว่าหน้า
<laughs>
หน้าเปลี่ยนไปเด้อครับผม
ค่ะ
หน้าใสขึ้น
ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเนาะ
ครับผม
ค่ะ แป้งตลับก็จะมีเบอร์ศูนย์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามค่ะ เบอร์ศูนย์กับเบอร์หนึ่งนี่เหมาะกับผู้เพิ่นผิวขาวเด้อค่ะ เบอร์สองกับผิวดำแดง
ครับผม
ค่ะ เบอร์สามนี่ก็
คำแน่เนาะ
คำแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
เอาถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม ถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่ค่ะ
ครับ
เอาจังไดกะทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
เปิดใจใส่เบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับพี่น้องที่เข้ามาใหม่ครับพี่น้องเนาะแต่ว่าผู้เก่าเพิ่นก็ยอมรับนะครับผมเพิ่นสั่งตลอดเลยครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ สั่งตลอดค่ะท่านผู้ชมค่ะ
แม่น
เพิ่นว่าใส่ดีค่ะ
ครับใส่ดีหน้าเพิ่นเปลี่ยนแปลงไปครับผมขาวขึ้นเด้อครับผม
ค่ะ ขาวขึ้นอีหลีค่ะท่านผู้ชมฝ้ากระจางเด้อค่ะ
แม่น ครับ
ฝ้ากระจางค่ะ เอ่อ หน้าผู้ที่เพิ่นหมองคล้ำแม่เฒ่า
แม่น
เพิ่นบ่มีกระมีฝ้า แนะนำให้ใช้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ยิ่งดีเลยครับผม
อืม ยิ่งเฮ็ดให้หน้าเราอิ่มแล้วก็ฟูขึ้นค่ะท่านผู้ชม
แม่น มีออร่าเลยเนาะ
ค่ะ แม่นบ่เหี่ยวบ่แห้งค่ะ
ครับ
อ่า ผู้ที่เพิ่น เอ่อ เป็นกระเป็นฝ้าหน้าคล้ำคือน้ำเชียนี่ค่ะท่านผู้ชม จั่งหน้าน้ำเชียนี่ก็ใสออกแล้วก็ฝ้ากระก็ค่อยจางออกค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะ เอ่อ น้ำเชียก็เลยอยากแนะนำหลายๆท่านเพิ่นเปิดใจใช้เบิ่งค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอฟ ซี ก็จะได้เห็นอยู่ดอกว่าน้ำเชียกับเก่ามาเชียหน้าตาเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ เอาจั่งใดก็ทักไลน์มาเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุโขสุคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ